นี่ครับดูสีข้าวครับนี่ สวยกิ๊บเลยฮะนี่ นะ น้ำหนักดี เต่งเป็นเจ้าของนาเลยนะเม็ดอ่ะ ฮะ
เต็งแต่ไม่มีที่แทงนะเด็
<laughs>
เต็งแต่ไม่มีที่แทงอ่ะ
น้ำหนักโอ้ยแปดเกียนเก้าสิบสอง ราคาต่อตันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฮะ
ราคาเท่าไหร่โอ้ แปดพันสองแปดสิบแปดพันสาม
แปดพันสอง อ่ะ เหลือง
เนี่ย
แบบ
โอ้
เหลือง
เหลืองเลยเปล่าพี่นะ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้โอไปลุมสองลูกนกสองคันกับ คันพี่พงษ์กับตาลือ ยี่สิบไร่ เดี๋ยวเรา ไปเกี่ยวก็ขอเป็นห้านานนานสิบสี่ไร่ครับโอ้ข้าวเขาดีจัดเลยอ่ะจะเป็นนาหวานนะครับ พี่พงษ์ไปก่อนแล้วคันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปที่หลัง อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอหน้างานเรา นี่ครับถึงนาแล้วครับแปลงนี้สิบสี่ไร่ครับ ข้าวแน่นปึ้กเลยแต่เป็นนาหวาน นาหวานนี่น่าจะเกี่ยวถึงร้อยสิบเนาะ ถ้านาดำจะอายุสั้นกว่าแปดห้าครับ นานๆเขาถ่ายตากดินไว้ตรงไหนงามนะปลายปลายใบไหม้หมดเลยมันงามเกินข้าวแปดห้าไม่ชอบงามครับ ไม่บ้าปุ๋ยไม่บ้ายูเรียไม่บ้างามเขียวกบอ่ะ
จะลงตรงไหนได้
ชอบเนื้อลงเนี่ยบอม ลงไปเถอะไม่มีทางลงตรงนี้ไม่ติดห้าง นี่ครับ แต่ถ้าพวกหอบพวงตระกูลข้าวหอมมาชอบบ้างามชอบไปเกี่ยวกบๆไอ้พวกคันนั้นอ่ะ นี่ครับแปดห้าใช่ไหมปลายใบเขาจะแห้งๆนี่ครับยาเชื้อราอย่าทิ้งนะครับห้ามทิ้ง นี่ นานนั้นเขาพักดินไว้เยอะอ่ะ พักดินไว้นานแล้วก็ถ่ายตากไว้ก็งามปอดเลยขนาดปุ๋ยเขาไม่ค่อยจะใช้ยูเรียนะครับเนี่ยพวกมันงามเอง ตรงตรงไหน ลุ่มๆนะใบไหม้หมดเลย เอา ติดไม้ มาแล้วครับ รอบเดียวเห็นข้าวเลยครับรอบเดียวเป็นเกรียนเลยอะ รอบนี้ก็ประมาณห้าถึงหกไร่สมมติเนี่ย มีน้ำหนึบๆครับ พอได้เดินดูดๆนิดหน่อย อื้อหือ สองรอบโผล่ครับ นี่ครับพวกล้อเรามาแล้ว นี่เราเกี่ยวนานนั้นๆนะครับ เต็มแล้วครับอุ้มแรก หว่านปุ๋ยไปสิบสองลูกกับสิบสี่ไร่เดี๋ยวสามอุ้มนี่ไปขายครับเดี๋ยวติดเที่ยงเดี๋ยวเกี่ยวอันนี้ก่อนบอมเกี่ยวอันนี้ให้หมดเลยเกี่ยวอันเนี้ยเดี๋ยวไปขายในติดเที่ยง เออ ติดเที่ยงก็บ่ายโมงกว่าเลยเนาะ นี่ครับตอนนี้เราขยับมาไว้ตรงนี้ ดูแล้วจะติดเที่ยง ตอนนี้ห้าโมงสามนาทีแล้ว แล้วเกี่ยวให้เลยเที่ยงไปเลยงั้นนะ นี่ครับของนาทำเอง น้ำไม่ได้เอานะน้ำคลองซึมเข้ามาที่ที่ที่อะไรคือนาเพื่อนทูนนะที่มีคลอง ล็อกไป มาครับอุ้มสองดูแล้วไม่ทันแล้วตอนนี้ห้าโมงยี่สิบแล้วเดี๋ยวเกี่ยวให้เต็มไปเลย รอหน่อยไม่เป็นไร อุ้มสองแล้วครับ เดี๋ยวรอนานๆไปขายข้าวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้าวไหลบนรถกันเพราะนั้นบอกว่าท่อนนู้นจะดีดีกว่าอันล่าง ก็กระทงนี้นะครับ สามอุ้มเลยนะครับเด็ก อุ้มที่สามครับเทอยู่ กระทงนี้ประมาณหกไร่ ข้าวสวยเดี๋ยวเกี่ยวให้เต็มรถไปเลย เพราะว่าไปติดเที่ยงแน่นอนเดี๋ยวไปใกล้คันนา ค่อยๆไกลคันนาไปยังเหลืออีก สองกระทง ยาวๆครับ ดูครับปลายไป ไหม้หมดเลยครับเนี่ยงามจัด ที่ตากหน้าดินไว้ครับ เดี๋ยวใบข้างล่างแห้งหมดเลยครับ ห้ามทิ้งนะครับยาเชื้อรา ถ้ารู้ว่าพื้นที่เรางามอยู่แล้ว สี่หกศูนย์ศูนย์อย่าไปเน้นนะครับจะใช้ก็ใช้ได้แค่ครั้งแรกตอนข้าวเล็กๆแค่นั้นนะ พอหนสองผลรับท้องนี่ ใช้ปุ๋ยสูตรอย่างเดียวเลยครับปุ๋ยทนนะ โอ้นี่เหลืองจ้าเลยครับ แต่ปลายใบแห้งหมดเลย มันก็ไหลดี ดีจัด โอ้ไหลใหญ่เลยครับคุณ พอจะระเบิดแล้ว นี่ครับจบรอบนะครับ โอ้โหเกียร์ลงขวา เออ เกียร์ยี่สิบเนียนๆเลยอ่ะรอบเดียวครับ ไปล้อมก็โผล่ แต่เดี๋ยวไปการคณาก่อน
อะไรนะจุฬา
กันไปเลย เพราะว่ายังไงมันติดเที่ยงอยู่แล้ว เนี่ยนานๆเขาหว่านข้าวไม่ได้หนามากนะครับแต่เขาแตกกอแน่นไปเองครับเนี่ยตึบเลยนะ สังเกตได้เลยแปดห้านาดำเนี่ยนะมองไม่เห็นร่องเลยฮะถ้าดีๆอะ เนี่ยเดี๋ยวดูของพ่อผมเช้าทำไมกระเบื้องไม่เร่งเขาก่อนนะนะ มองไม่เห็นหว่างเลยละแน่นตึ๊กเลยครับ นาดำอะ หลบร่องอันนี้แล้วโอ้โหโผล่ไปแล้วครับ ดีจัด นี่ครับดูสีข้าวครับนี่ สวยกิ๊บเลยฮะนี่ เอา ออกตัวไม่ไหวก็นั่นแล้ว ควันดำไปแล้ว เทเลอร์ดึงซะบ้าง ใส่ไปแค่สามอุ้มเอง อ๋อไม่ต้องเกี่ยวเดินไปเถอะ เยอะว่ะ อืม ไม่ไหวไม่ได้นะ เกี่ยวไปหน่อยได้เดี๋ยวเกี่ยวให้ อ่ะโอเคครับเมื่อกี้นะผมมาขับขึ้นไป นั้นเขาไม่กล้ามันต้องมัน เฟืองท้ายเกียร์ไม่ค่อยได้มันเป็นเฟืองเร็วด้วย เมื่อต้องเร่งเครื่องแบบให้ลอยๆแบบ อีซูซูซะด้วยก็รู้อยู่ สำหึกอะไรเงี้ยต้องยอมรับว่าสู้ฮีโน่ไม่ได้ อันไม่ได้มีเกียร์กลางไม่ได้อะไรนะมันเป็น ร้อยสิบห้ามั้ง เดี๋ยวที่ยุบนี้ครับหนุ่มๆครับเนี่ยตรงเป้าเนี่ย นี่ครับ กระแทกสามที ปล่อยก็แทบหมดเลยแต่พึ่งขึ้นไปหน่อยอึก พอแล้วจังหวะยุมาเฮ้ยปั๊มอีกขึ้นแล้วก็ปึ๊กเข้าไปอีกจะหมดเหยียบคลัตช์แล้วก็ปึ๊กขึ้นไปได้ โอ้โห เป็นความ ลูกที่สี่นะครับ เออฮะ เผลอๆอยู่อีก สามสี่อุ้มอ่ะเออเกินน่าจะเกินนานะผมว่าแปลงเนี่ยสิบสี่ไร่เพราะเนี่ยยังได้เป็นสามอุ้มเลย ยอดครับ แปดห้าครับไม่ผิดหวัง ต้องให้นานๆไปขายก่อนนะมั้งเนี่ย ข้าวเนี่ยน้ำหนักดีครับ สามอุ้มก็รวมเจ็ดเกวียนนะ เอาไปสบายๆดีกว่า นะ ไปขายเลยเปล่า ไปเลยเออ <laughs> ไม่ไหวอะ เดี๋ยวดูเนี่ยสี่อุ้มจะได้เท่าไหร่เอา มีอุ้มเมื่อกี้เนี่ยจะเต็มหน่อยอ่ะแล้วก็ที่เหลือไม่ได้เกี่ยก็มาเทโผล่นูนๆพอจะหกก็มาเท เดี๋ยวรอฟังราคากับ น้ำหนักเท่าไหร่สี่อุ้ม สามอุ้มพอดีพอดีกับสี่อุ้มเกี่ยเต็ม เอ้ยสามอุ้มพอดีพอดีกับอีกหนึ่งอุ้มเกี่ยเต็มจะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ไป ลุย กินผัดกะเพราไข่ดาวด้วยเป็นไง เราเบื่อ คือก่อนเกี่ยวข้าวผมกินข้าวมาแล้วอันนี้นานๆก็ซื้อมาให้นานๆกินแล้วจับผมกินแล้วอันนี้เราไม่ได้กิน เห็นเขามาคุยกล่อง เอาไปวางให้เนี่ย เราก็เลี้ยงหมาครับผมชอบสุนัขอยู่แล้วแมวก็ชอบครับแต่แมวเลี้ยงไว้บ้านอาจารย์เอก ชื่อเอมมี่ เอาเข้าบ้านไม่ได้แม่ไม่ชอบแมวเขาไม่ให้มันเขาบอกมัน คนสมัยก่อนเขาบอกมัน ขี้เยี่ยวเป็นที่เป็นทางแต่เดี๋ยวนี้มันมีกระบะทรายไม่รู้นะเราเลี้ยงมัน กินเข้าไป เดี๋ยวรอฟังราคาโอ้ย มัวหันเอาข้าวให้หมาจ่าบอมเดินไปเกี่ยวพักเดียว โผล่ไปแล้วดีจัด ยอด แปดห้านะครับทำได้ทุกฤดูนะครับทำหาหนาวก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าหนาวมากนะ เพราะว่าเราทำกันมาทุกฤดูแล้วถ้าใครติดตามผมมา ไปเกี่ยวจังกับข้าวพวกพิโลกนาปีอ่ะ ธันวาเนี่ยก็ดี ทำได้หมด
นั่นแหละครับ
นี่
หกสิบเจ็ดตันนะข่าวมันน่ะ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วดังจัดไว้ไหว
อ่า
แล้วรอรถด้วยอ่ะบ่ายโมงไงวะ
รอรถนะเจ้
ตะลือตะลือ
จะไปเอารถเข็นที่บ้านมาใส่ก็ไม่หมดนะเจ้
โอ้ยพอดีนาแล้วก่อน
อืม
เข้ามาช่วยเปล่า
อ่า
สรพงษ์อยู่อย่างเดียว
นี่นี่อยู่อย่างเดียวแล้วตัวเองทำอะไรคุยอย่างเดียว
อ่า
โอ้ยไปเกี่ยวพื้นนู้นมาแล้วสรพงษ์มาตามหารถเกี่ยว
อ๋อ
ก็บอกเขาว่าอยู่ตรงเมทีเมที
เขาไม่ได้บอก เขาไม่บอกสรพงษ์ว่าอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว
<laughs>
อ่า แต่เสร็จแล้วครับ
มาแล้วครับ กี่โมงวะบอก
บ่ายโมงสิบหก
บ่ายโมงสิบหก
เด็กเส้น ไปเร็วครับเร็ว
เส้น มาแล้ว
ไม่ได้
เผาไปแล้ว
คนจะเผาห้างนะ
<laughs> มาช้าจะเผาเผาห้ากันเลย แล้วหน้ารุดหน้าพี่เก้ เฮ้ยเทนี่ดิ
อีก
เทหัวก่อนฮะ
แค่สามอุ้มเลยเหรอ
เออเทเลยเทหัวเลยไม่สามารถเหลือเยอะสี่อุ้มแน่
โอ้ยสี่แน่ แหมแค่สามเอง
ว้า
เฮ้ยอีก
ยังเหลือตั้งเยอะนู่นน่ะ
โอ้ยอ๋อ
ได้เกียร์นะ
แปดเกียน
โอ้ย พอดีแล้วไง
แปดเกียนกว่า
เท่าไหร่เอ้า
แปดเกียนเก้าสิบสอง
โอ้น้ำหนักดีชิบเป๋เลย ขนาดแค่โผล่มานะแล้วอุ้มท้ายเต็มอ่ะ
ตัดเครื่องนะ
นะ น้ำหนักดี เต่งเป็นเจ้าของนาเลยนะเม็ดอ่ะ ฮะ
เต็งแต่ไม่มีที่แทงนะเด็ก
<laughs>
เต็งแต่ไม่มีที่แทงว่ะ
น้ำหนักโอ้ยแปดเกียนเก้าสิบสอง ราคาต่อตันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฮะ
ราคาเท่าไหร่โอ้ แปดพันสองแปดสิบแปดพันสาม
แปดพันสอง
อ่ะ
เหลือง
เนี่ย
โอ้อะ
เหลือง
เหลืองเลยเปล่าที่นา
อ่า
เฮ้ยราคายังดีราคายังดีเข้าหนักเข้าหนัก
เออ
ถ้าพวกข้าวเบาก็เจ็ดพันห้าเจ็ดหก
ถ้าถ้า ถ้าฝนลงก็ยุบหน่อยเนี่ย
บอกแล้วจับ
มาแล้วครับอุ้มที่สองนะครับ ได้แล้วสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดอุ้ม ก็จะได้ เหลืออีกแล้ว เดี๋ยวจอดมินๆหน่อยจอดรถแข็งๆหน่อย เออ โอ้ แดดก็ดีเหลือเกินเลยโคตรร้อนเลยครับวันนี้ โอ้ยครับเหลืออีก กระทงหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็น่าจะได้เป็นอุ้มเลยครับผม โอ้ทางลงตรงนี้ชันหน่อยนะครับ แดดโคตรสุดยอดวันนี้ ร้อนอบอ้าวครับไม่รู้ว่าฝนจะเข้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวคันยงกันแยกเดี๋ยวเราจัดการ ทำให้ดี เพราะว่าดังจัด ไม่เงียบหูครับ โหดูละอองนะเนี่ยโหใบใบผุ งามจัด ขนาดนั้นเขาบอกไม่ค่อยใช้ปุ๋ยเยอะเนี่ยใช้ปุ๋ยทนเลยครับ เอ่อผมแนะนำวันนี้นะที่ผมใช้แล้วผมว่าเขาดีนะสำหรับผลแรกนะที่ใช้แล้วงามนานงามทนเขียวดีจังเลยนะครับ สิบหก ยี่สิบศูนย์ของชาวไร่นะครับไปหาใช้กันดูเม็ดจะดำๆหน้าถุงจะเป็นขาวดำครับเป็นชุดคาวบอยใส่หมวกดำๆฮะ สิบหก ยี่สิบศูนย์ชาวไร่ ใช้ดีใช้ดี สำหรับข้าวเล็กระยะแตกกอนะครับ หาลองลองหาใช้กันดูลูกพันกว่าบาท นี่ครับเกี่ยวเด็ดรวงเลยนะครับต้นสูง เราเกี่ยวเอาเมล็ดนะครับ เกี่ยวฟางเยอะเกินก็อย่างว่าแหละอย่างข้าวแน่นหนาไปเกี่ยวต่ำเกินก็ พาหอบออกเยอะเด็ดรวงเลยไม่ต้องกลัวว่าจะตีไม่เอี่ยมเอี่ยมยังไงก็ไม่ติดรวง ยังไงก็พอตีเข้าไปตั้งเยอะแยะหมด เนี่ยแล้วก็จะได้เป็นตอฟางเอาไว้ อย่างใครชอบจุดฟางก็จุดเลียๆไปแต่ผมไม่จุดอย่างตอก็จะได้เยอะๆหน่อยก็เหมือนมีต้นฟางต้นอะไรเยอะ เออเกี่ยวเกี่ยวต่ำอะ ก็จุดไหม้เตียนดินไปหมดเลย ธาตุอาหารก็ไม่ค่อยดีดินร้อนโดนไฟอีก อ่ะเดี๋ยวรอชมแล้วจะได้อุ้มไหม โหไม่หมดครับ อืมสามอุ้มไม่หมดเกี่ยแล้ว สี่อุ้มไปดูว่าอุ้มที่สี่เต็มเปล่า มีสิบหกสิบเจ็ดเกียร์แน่นอนสิบหกขั้นต่ำไปลุ้นสิบเจ็ดเลยฮะ สุดจัด ผลผลิตก็ดีราคาก็ดีกว่า ข้าวพันธุ์อื่นในแถวนี้นะ มีห้าเจ็ดแปดห้าเนี่ยเป็นข้าวหนักที่ราคาดี ที่เกี่ยวเกี่ยวกัน เจ็ดเก้าก็ราคาดี นี่ครับโอ้โห แปะเลยครับสี่อุ้มเต็มเต็มเมื่อกี้นี้ไปสี่อุ้ม สี่อุ้มก็ เก้าเกียนเกือบเก้าเกียนขาดหน่อย
เจ็ดเก้าสิบ
อู้ สุดจัด อันนี้อีกสี่ สุดยอดสิบสี่ไร่ เอาเรื่อง ครับสิบสี่ไร่ครับแปดอุ้ม สุดจัด เอาเรื่องเลย มีสิบแปดเกียร์แน่ๆแล้วผมว่าเนี่ย
ยื้อไปก่อนเผื่อมันชอบเกี่ยว
ไกลเคียงเลยเถอะ
ฮะ
ยื้อไปก่อนเผื่อมันชอบเกี่ยว
ตะเกียวยังไงอ่ะ
สุดยอดครับแล้วได้ราคาด้วย เนี่ยแปดห้านี่เขาดีจริงๆครับมาแรงครับมาแรง
มันไม่ได้กลับใจกลับไปกลับมาวะ
ก็เดี๋ยวรอฟังราคานะครับจะได้เพิ่มไหมแล้วได้เรือนเกียร์เท่าไหร่น่าจะเยอะกว่าเมื่อกี้นี้นะหรืออาจจะพอกันล่ะ ยอดเลย ไปละเดี๋ยวรอนันไปขายดูตั๋วเขาถ้าไม่ได้มีโอกาสดูตั๋วถ้าผมตัดคลิปซะก่อนก็เดี๋ยวรายงานชื่อคลิป ตามความจริงครับตรงไปตรงมาเนี่ยก็เห็นเห็นก็อยู่นะก็คะเนข้าวกันเอาได้ เห็นไหมล่ะ เที่ยวสี่อุ้มอ่ะเมื่อกี้เอาไปก็ได้ตั้งเท่าไหร่แล้วตกเก้าเกียน สุดจัดโอ้โห ตลาดแตก แม่แต่งเหมือนเจ้าของเม็ดข้าวเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอชม ว่าได้ราคาเท่าไหร่เอ้ยได้ราคาเท่าไหร่ได้เรือนเกวียนเท่าไหร่